สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ สวัสดี สมาชิกชาว YouTube ทุกๆท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะยังคงเป็นภารกิจก่อสร้างกังหันลมนะครับ ก็เป็นในส่วนของภารกิจที่เจ็ดนะครับ ก็คือไปเอาท่อนตัวกังหันลมที่โรงงานนะครับ เราก็มีรถเครนอยู่ที่โรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็นำรถเทรลเลอร์นะครับ ไปทำการบรรทุกนะครับ แล้วก็ มาลงตรงจุดหน้างานนะครับ ตรงจุดที่เขากำหนดไว้นะครับ โอเคครับ ก็จัดไปในส่วนของมุมมองคนขับนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับสำหรับการขับรถเทรลเลอร์หรือรถบรรทุกนะครับ เนื่องจากที่ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า เขาไม่มีกระจกมองข้างนะครับ การขับเขาก็เลยไม่ค่อยเหมือนจริงสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเวลาการถอยการเลี้ยวอะไรมันจะดูยากนิดหนึ่งนะครับ มันก็ไม่ค่อยสมจริงนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะขับทางด้าน มุมมองตัวรถด้านนอกนะครับ เห็นไหมครับว่าการถอยหลังนะครับ มันก็ทำให้เรามองไม่เห็นหางนะครับ ถ้าเกิดว่ามีกระจกมองข้างอยู่นะครับ มันก็จะมองง่ายนะครับ เวลาเราถอยหลังหรือเราขับเดินหน้านะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกจะเป็นการมองที่ตัวรถรอบข้างมากกว่านะครับ ในการขับรถบรรทุกหรือรถอะไรก็แล้วแต่ในตัวเกมนะครับ แต่ส่วน รถเครนนะครับ ผมก็จะชอบในส่วนของมุมมองคนขับนะครับ มันรู้สึกว่าเรานั้นได้ขับจริงๆนะครับ มันก็รู้สึกว่าสมจริงนะครับ ผมเองก็ ชอบนะครับ รถเครนนะครับ มุมมองคนขับนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นผมก็ได้อยู่กับ รถเครนมาสามปีนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยขับนะครับ สำหรับรถเครนใหญ่นะครับ ผมก็จะขับในส่วนของ รถเครนพับนะครับ คือเครนเฮียบนะครับ หรือว่าเครนสว่านนะครับ ที่ว่าใช้เจาะหลุมเสาไฟฟ้านะครับ นั่นผมก็ขับมาอยู่ประมาณร่วมๆสามปีนะครับ โอเคครับ เราก็เดินทางมาถึง โรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะยกชิ้นส่วนของ ตัวแท่นกังหันลมนะครับ ทำการยกขึ้นรถเทรลเลอร์ เดี๋ยวเราก็ยกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปสู่หน้างานนะครับ แล้วก็ไปยกลงตรงจุดที่เขากำหนดนะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการยกขึ้นรถ เทรลเลอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปสู่หน้างาน กังหันลมเลยนะครับ ที่เรากำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ก็จะยังคงเหลืออีกสองภารกิจนะครับ เดี๋ยวเรายกนี้ไปไว้เสร็จที่หน้างานก็ภารกิจที่เจ็ดก็จะเสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของแปด เก้านะครับ ก็เหลืออีกสองภารกิจก็จะเสร็จสิ้นงานก่อสร้างกังหันลมแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ชนไปสองคันนะครับ เราก็เสียเงินไปคันละสามร้อยบาทนะครับ ก็หกร้อยบาทนะครับ ก็นิดหน่อยเองนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ บวกกับ ผ่าไฟแดงไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการถอยหลังเข้าไปนะครับ เพื่อ ง่ายต่อการยกลงนะครับ เพราะว่าในส่วนที่เขาให้เรายกลงนั้นอยู่ด้านในสุดเลยนะครับ ก็ถ้าผมไม่ไปบวช ยี่สิบห้า วันนะครับ ผมก็คงจะทำในส่วนของภารกิจต่อเนื่องจนเสร็จสิ้นไปหมดแล้วนะครับ ก็เสียเวลาไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็มาสารงานต่อให้เสร็จสิ้นนะครับ สำหรับ งานก่อสร้างกังหันลมนะครับ ก็ก่อนที่ผมจะบวชนั้นผมได้ทำไปแค่สองภารกิจเองนะครับ ตอนนี้ก็สึกมาแล้วนะครับ ก็มาสารงานต่อนะครับ ให้กังหันลมนั้นเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปทำในส่วนของภารกิจต่อเนื่องต่อ ต่อเลยนะครับ ก็เราเสร็จภารกิจก่อสร้างกังหันลมนะครับ เราก็จะยังคงดำเนินการ ก่อสร้างภารกิจต่อเนื่องไปก่อนเลยนะครับ ผมก็จะเน้นไปในส่วนของภารกิจต่อเนื่องให้จนจบก่อนเลยนะครับ ช่วงนี้ผมก็คงจะอัพคลิปน้อยลงนะครับ ไม่ได้อัพถี่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ผมขอเคลียร์งานที่บ้านก่อนนะครับ เพราะว่าผมไปบวชมา ยี่สิบห้า วันงานที่บ้านนั้นก็ เยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแปลงมะนาวนะครับ ฝนตกด้วยนะครับ แล้วก็หญ้าขึ้นสวนมะนาวเต็มเลยนะครับ บวกกับ รอบบ้านนะครับ หญ้าก็ขึ้นเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไป เคลียร์งานรอบบ้านให้เสร็จก่อนนะครับ ก็คงจะใช้เวลาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ แต่ผมก็จะอัพคลิปลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็ แบ่งสัดส่วนเวลานะครับ บวกกับงานที่ผมทำประจำอยู่นะครับ โอ้โห งาน กองรอเพียบเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่เราไม่มีเวลามากพอสมควรนะครับ ก็เลยจะเป็นการอัพคลิป ให้ชมเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็คงจะ ช่วงนี้ก็คงจะพักการไลฟ์สดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจัดสรรเวลามาให้นะครับ ก็หวังว่าคงจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกันนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เรา อัพคลิปให้ได้ น้อยลงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรีบเคลียร์ตัวเองให้ไวที่สุดเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มาอัพคลิปวันละ สามสี่ คลิปเหมือนเมื่อก่อนนี้ก่อนที่ผมจะบวชนะครับ โอเคครับ นี่เราก็นำชิ้นส่วน ของตัวกังหันลมมาวางตรงจุดที่เขากำหนดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับภารกิจที่เจ็ดนะครับ โอเคครับ ต่อไปในส่วนของภารกิจที่แปดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของภารกิจยกท่อน ตัวกังหันลมนะครับ ก็ยกตามไซส์ขนาดที่เขาให้เรายกเลยนะครับ จากใหญ่ไปหาเล็กนะครับ ก็คือจากใหญ่ก็คือฐานล่างนะครับ เล็กก็อยู่ยอดสุดเลยนะครับ เราก็ยกตาม ขนาดขึ้นไปเลยนะครับ จนไป สุดยอดบนของเขาเลยนะครับ ก็เป็นในส่วนของภารกิจที่แปดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำการยกไปจนเสร็จสิ้นภารกิจเลยนะครับ ก็คือยกทีละท่อนทีละท่อนตามที่เขากำหนดเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเคลียร์งานเสร็จจนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสว่างๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปถ่ายรถแมคโครนะครับ มาให้ชมกันนะครับ ก็คือเป็นรถแมคโครที่เขาทำหน้างานจริงๆเลยนะครับ ในส่วนของรถแมคโครบังคับนะครับ เดี๋ยวผม ต้องจัดสรรปันเวลานะครับ มีเมื่อเย็นนี้นะครับ ผมก็ได้ไปเล่นขยับแขนรถแมคโครนะครับ ไม่ได้รถแมคโครไม่ได้ยืดเส้นยืดสายมาประมาณสักหนึ่งเดือนเลยนะครับ ตั้งแต่ก่อนผมบวชนะครับ แล้วก็ผมก็ได้สึกมาแล้ว ผมก็มีโอกาสไปเล่นเมื่อเย็นนี้สักประมาณ น่าจะครึ่งชั่วโมงกว่าๆได้นะครับ เพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วนะครับ ฝนก็ตกปล่อยๆด้วยนะครับ ก็เลย มีโอกาสได้ไปขยับแขนรถแมคโครมาแล้วนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวว่างๆนะครับ ผมก็จะทำคลิปรถแมคโครบังคับมาให้ชมกันนะครับ ก็หวังว่าหลายๆท่านก็คงจะคิดถึงรถแมคโครบังคับกันนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำการอัพลงเลยนะครับ โอเคครับ เราก็ยกในส่วนของท่อนที่หนึ่งวางตรงจุดที่เขากำหนดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมายกอีกสามท่อนที่เหลือนะครับ ก็ ยกวางตรงจุดสีน้ำเงินเลยนะครับ เมื่อขึ้นสีเขียวเราก็ทำการกดปล่อยวางเลยนะครับ ในส่วนของรถเครนนะครับ ผมก็ชอบในส่วนของมุมมองคนขับนะครับ เรารู้สึกว่าเหมือนเรานั้นได้ขับยกชิ้นส่วนจริงๆเลยนะครับ ยิ่งมุมมองแบบการยกของขึ้นที่สูงด้วยนะครับ ยิ่งเวลาเรายกเราก็จะรู้สึกว่าเรานั้นได้ขับจริงๆ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับ ขนาดเป็นเกมผมยังรู้สึกตื่นเต้นเลยนะครับ เมื่อเราทำการขับรถเครนยกของขึ้นที่สูงนะครับ ก็เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ชอบในส่วนของ รถคันไหนในเนื้อหาเกมนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ เราก็อยู่กันแบบ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ก็อยู่แบบเป็นกันเองนะครับ ถามมาผมก็พยายามไล่ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ เมื่อผมเห็นนะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษาสำหรับคนที่สนใจในเนื้อหาเกมนี้นะครับ ผมก็ยินดีให้คำปรึกษาตลอดเลยนะครับ ถ้าผมเห็นปุ๊บผมก็รีบตอบให้เลยนะครับ ถ้าเกิดตอบช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเองก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์เลยนะครับ เพราะว่างานเยอะจริงๆนะครับ โอเคครับ ท่อนที่สามก็สำเร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนในท่อนที่สี่ก็ท่อนสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับตัวกังหันลมนะครับ โอเคครับ เราก็ทำการเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะยกขึ้นจนสุดจุดสูงสุดเลยนะครับ ท่อนสุดท้ายนะครับ ก็ยังไม่สูงสุด เดี๋ยวเราต้องยกตัวมอเตอร์ของกังหันลมนะครับ ขึ้นไปต่อจากตัวกังหันลมนี้อีกนะครับ หลังจากนั้นเราถึงจะมายกใบพัดกังหันลมขึ้นนะครับ โอ้ ถ้าคนขับรถเครนจริงๆนะครับ ครับ ไม่น่าดูเลยนะครับ สำหรับการบังคับเครนขึ้นที่สูงนะครับ เราต้องเงยคอมองตลอดเลยนะครับ ก็คิดว่าไปขับใหม่ๆนี่นะครับ ก็คงจะหมดยานวดต้นคอหมดไปหลายหลอดเลยนะครับ สำหรับการยกของขึ้นที่สูงนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราจะเป็นการยกชิ้นส่วนของตัว น่าจะเป็นแท่นมอเตอร์แล้วนะครับ สำหรับงานกังหันลมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะยกสองชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเสร็จสิ้นภารกิจที่แปดแล้วนะครับ ภารกิจที่แปดก็จะยังคงเหลือยกสองชิ้นนี้ขึ้นไปตรงจุดสูงสุดเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นจุดสูงสุดแล้วนะครับ สำหรับงานก่อสร้างกังหันลมนะครับ ก็เหมือนเดิมเช่นเคยเลยนะครับ ก็ยกไปวางตรงจุดที่เขากำหนดก็คือที่ขึ้นสีน้ำเงินอยู่ตอนนี้นะครับ เมื่อขึ้นสีเขียวเราก็สามารถกดวางได้เลยนะครับ เขาก็จะเข้าล็อกของเขาเองโดยอัตโนมัตินะครับ ขอแค่ขึ้นสีเขียวนะครับ เราก็สามารถกดปล่อยสัญลักษณ์ตะขอได้เลยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของมุมมองด้านนอกมั่งนะครับ ว่าจะสูงขนาดไหนนะครับ จะเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองที่สองไหมนะครับ จะเห็นจนหมดหรือเปล่านะครับ ผมก็เห็น เห็นน่าจะเห็นหมดนะครับ ลิบๆเลยนะครับ เพราะว่างานก่อสร้างกังหันลมก็น่าจะเป็นในส่วนของงาน ที่น่าจะยกของสูงที่สุดแล้วนะครับ ก็ที่เห็นอยู่ทางด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของท่าเรือนะครับ ที่ว่าเรายกตู้คอนเทนเนอร์มาส่ง แล้วก็มีการยกเรือ จากท่าเรือไปส่งในส่วนของเมืองที่หนึ่งนะครับ ก็มี ภารกิจทั่วไปนะครับ ที่ว่ามีให้เราเลือกทำนะครับ ในส่วนของภารกิจทั่วไปผมก็ได้ลงมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็มาเริ่มสอนใหม่นะครับ ก็คือสอนในส่วนของภารกิจต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเนื่องจากที่ว่าผมเล่นแรกๆผมไม่ได้ ไม่ได้พูดอธิบายขั้นตอนเลยนะครับ ก็มีในส่วนของสมาชิกครับ ก็คือ น้องปาล์มนะครับ น้องปาล์มได้ขอเข้ามาให้ผมได้ทำการพูดและอธิบายขั้นตอนนะครับ โอเคครับ ผมก็ตัดสินใจอยู่พักใหญ่เลยนะครับ ถึง ตัดสินใจมาทำคลิปอธิบายในการพูดนะครับ โอเคครับ ก็เป็นชิ้นส่วนสุดท้ายของภารกิจที่แปดแล้วนะครับ ถ้าเกิดเรา วางเข้าจุดล็อกที่เขากำหนดนะครับ ภารกิจที่แปดก็จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ เราก็วางชิ้นส่วนสุดท้ายเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เขาให้เรานำรถออกให้พ้นจากจุดที่ขึ้นสีน้ำเงินอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ออกพ้นจากจุดที่เขากำหนดแล้วนะครับ ภารกิจต่อไปก็คือภารกิจที่เก้า ภารกิจสุดท้ายก็จะขึ้นมาให้เรา ทำเป็นในส่วนของภารกิจสุดท้ายนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอจบ คลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนภารกิจที่เก้านะครับ ภารกิจยกแผ่นกังหันนะครับ ขึ้นมาไว้ตรงจุดสีน้ำเงินที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับการติดตามและรับชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ภารกิจที่เก้า ภารกิจสุดท้ายสำหรับงานก่อสร้างกังหันลมนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันครับ ขอบคุณครับ
What up, down, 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 what up.